เรื่อง ต้นไม้ผู้เฒ่ากับลมหนุ่ม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว กลางทุ่งกว้างอันเงียบสงบ มีต้นไม้ใหญ่ผู้เฒ่า ตั้งตระหง่านอยู่เพียงต้นเดียว กิ่งก้านของมันสูงฉลูด แผ่ร่มเงาอันกว้างขวางให้แก่สัตว์ทั้งหลาย รากของมันหยั่งลึกลงไปในดิน คล้ายว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของผืนแผ่นดินนี้มาแสนนาน ทุกเช้า ลมหนุ่มที่เพิ่งถือกำเนิดจากขอบฟ้า จะพัดผ่านมา เขาเป็นลมที่เต็มไปด้วยพลัง ชอบวิ่งเล่นอย่างอิสระ บางวันก็หัวเราะ บางวันก็โวยวาย พัดไปมาอย่างไม่เคยหยุดพัก วันหนึ่ง ลมหนุ่มหยุดอยู่ตรงหน้าต้นไม้ผู้เฒ่า แล้วหัวเราะเบาๆ พลางเอ่ยขึ้นว่า ท่านต้นไม้ ดูช่างมั่นคงนักหนา แต่ข้าว่าความมั่นคงเช่นนี้มันช่างน่าเบื่อเสียจริง ท่านยืนนิ่งอยู่ตรงนี้มานานกี่ร้อยปีแล้ว ไม่รู้จักการเคลื่อนไหว ไม่รู้จักการท่องไปไหนมาไหนเลย ต้นไม้ผู้เฒ่าฟังแล้วหัวเราะอย่างใจเย็น เสียงหัวเราะของเขาแผ่วเบาราวกับใบไม้ไหว ก่อนตอบว่า เจ้าลมหนุ่มเอ๋ย การยืนหยัดอยู่นิ่งๆ หาใช่ความน่าเบื่อ หากแต่คือการเรียนรู้รากเหง้า และความหมายของการเป็นอยู่ เรามิได้ต้องไปทุกหนแห่งเพื่อให้รู้จักโลก บางครั้ง การหยั่งรากลงไปเพียงที่เดียว ก็ทำให้เราเข้าใจโลกทั้งผืน ลมหนุ่มส่ายหัวพลางหัวเราะอย่างดื้อรั้น ไม่จริงหรอก โลกมันกว้างใหญ่เกินกว่าที่ท่านจะมองเห็นจากตรงนี้ ข้ามีอิสระที่จะพัดผ่านภูเขา มหาสมุทร และเมืองใหญ่ ข้าเห็นโลกมากกว่าท่านเป็นร้อยเท่า ต้นไม้ผู้เฒ่าเพียงยิ้มอย่างสงบ กาลเวลาผ่านไป ลมหนุ่มยังคงพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ บางครั้งเขาก็พยายามเขย่ากิ่งของต้นไม้ จนใบไม้ปลิวว่อน แต่ต้นไม้ยังคงยืนหยัดไม่ไหวเอน วันหนึ่ง เกิดพายุใหญ่ ลมหนุ่มแผดเสียงคำราม เขาหอบเอาเมฆฝนและความโกลาหลมาสู่ผืนดิน สัตว์น้อยใหญ่ต่างพากันวิ่งหนีอย่างหวาดกลัว ลมหนุ่มคิดว่า ครั้งนี้ข้าจะพิสูจน์ให้เห็นว่าความมั่นคงของเจ้ามันไร้ค่า เขาพัดแรงจนสุดกำลัง แต่ต้นไม้ผู้เฒ่ากลับยืนหยัดอย่างมั่นคง แม้ใบไม้จะหลุดร่องไปมากมาย แต่รากลึกที่หยั่งมั่นก็ทำให้ต้นไม้ไม่ล้ม เมื่อพายุสงบ ลมหนุ่มอ่อนแรงจนแทบไม่เหลือเรี่ยวแรง เขามองต้นไม้ผู้เฒ่าที่แม้จะมีบาดแผล แต่ยังยืนหยัดอยู่ แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ท่าน ทำไมจึงยังอยู่ได้ ทั้งที่ข้าได้ทุ่มเทแรงทั้งหมดเพื่อโค่นท่านแล้วแท้ๆ ต้นไม้ผู้เฒ่าตอบอย่างอ่อนโยน เพราะข้ามีรากลึกลงไปในดิน รากนั้นเชื่อมโยงกับสายน้ำ อากาศและผืนแผ่นดิน แม้พายุรุนแรงเพียงใด ก็ไม่อาจทำให้ข้าล้ม ความมั่นคงไม่ใช่การต่อต้าน แต่คือการยอมรับและผสานเข้ากับสิ่งรอบตัว ลมหนุ่มเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนค่อยๆยิ้มออกมา เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า ความอิสระและการเคลื่อนไหวของเขาก็มีค่า แต่ความมั่นคงและการหยั่งรากของต้นไม้ผู้เฒ่า ก็เป็นคุณค่าที่ต่างออกไป ตั้งแต่นั้นมา ลมหนุ่มมิได้คิดจะโค่นต้นไม้อีก แต่กลับพัดใบไม้ให้ไหวเป็นท่วงทำนองแห่งมิตรภาพ ต้นไม้ผู้เฒ่าก็ปล่อยใบไม้ร่วงให้ลมหนุ่มพัดพาไปไกล ราวกับว่าทั้งคู่ได้เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล และเรื่องราวของทั้งคู่ก็กลายเป็นบทเรียนว่า ความมั่นคงและอิสระ ต่างก็มีคุณค่าในแบบของตน และเมื่อเรายอมรับความแตกต่างนั้น โลกก็จะงดงามยิ่งกว่าเดิม